ครับผมก็สวัสดีพี่ๆนาๆคือเก่าครับผมจำเสียงนี้ได้ก็ช่างเดิ๊บครืนหมานคือเก่านะครับพี่น้องนะวันนี้ก็มารีวิวงานก่อนส่งของเหมือนเดิมนะครับก็เป็นชุดคืนแขวนชุดต่อนกกวักนะครับอันนี้เป็นชุดพร้อมต่อเลยนะก็จะมี คืนแขวน1ชุดนะครับเป็นสีเขียวนะครับอันนี้เป็นสีเขียวใบตองอ่อนนะ คลืนก็จะเหมือนเดิมครับรายละเอียดงานนี่ต่อปลายเนียนๆนะครับ N เป็น N เบอร์120นะครับสีเขียว PE ก็เป็น PE สีเขียวนะครับ PE 50 ปอนด์นะครับเป็น PE 5 50 ปอนด์ก็ตีเกลียว2ชั้นนะครับตีเกลียวเข้าไปก็เป็น100 ปอนด์ดิ้นไปเลยดิ้นไปเถอะครับไม่ขาดหรอกนะ ซื้อไป1ชุดเนี่ยใช้งานแบบยาวๆเลยนะครับ ส่วนรังเก็บก็จะเป็นขอบดำนะครับนี่ N เบอร์300นะครับเป็นขอบดำตัวนอนก็จะเป็นถักเป็นสีรุ้งนะครับคละสีกันไป เพื่อความสวยงามนะครับไม่มีอะไรมากอันนี้ก็เป็นแค่รังเก็บคลืนเฉยๆนะครับแล้วก็หลอดตรงนี้ครับหลอดนี่คือ ไม่ได้หยอดกาวนะครับตรงนี้คือผมเนี่ยที่เป็นหลุมๆสองข้างเนี่ยผมเชื่อมเอาเลยนะครับ ใช้แม่แรงเชื่อมเอานะครับจากหลอด2อันก็จะเป็นอันเดียวนะครับ แล้วก็ลนปมไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับกำลังสวย สายเมนก็จะเป็นนางถักลายกระดูกงูนะครับขนาด1มิลสีเขียวนะครับ ก็เป็นสีเขียวยกชุดครับงานนกกวักนะครับห่วงจะเป็นห่วงทองเหลืองเบอร์17นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาใช้เป็นห่วงเบอร์18นะครับแต่ผมมองว่าบางคนเขาอยากเอาไปต่ออีลุ่มนะครับกลัวว่ามันง้าง ก็เลยใช้เป็นเบอร์17ให้เลยนะครับตั้งแต่ผมทำคืนมานะครับผมไม่เคยใช้เบอร์18เลยนะผมเล่นเบอร์17เลยนะเพราะว่าผมมองว่ามันแข็งแรงนะครับแล้วก็ห่วงก็ ไม่ใหญ่นะครับห่วงเล็กๆนะครับนะต่อปลายเอ็นตัวนี้ก็ต้องเล็กด้วยนะครับ นี่ ถ้าตรงนี้ใหญ่นะครับ ถ้าใช้ห่วงเล็ก ปลายใหญ่เวลารูดไปห่วงไม่รูดนะครับแต่ถ้าเราจะใช้ห่วงเล็กต้องต่อปลายให้เล็กด้วยนะครับต้องกะระยะให้ดีนะ งานคืนแขวนก็มีกระดิ่ง1ตัวนะครับแล้วก็จะเป็น เอ็นเปลี่ยนเอ็นไว้ซ่อมเวลามันบิดมันเบี้ยวนะครับก็สามารถซ่อมได้ วิธีการซ่อมก็เอากรรไกรนะครับตัดปมตรงหลอดนี้ออกนะครับแล้วเอาตัวใหม่นี่ เอาตัวใหม่นะครับเสียบเข้าไปในหลอดแล้วก็เอาไฟแช็กลนให้เป็นปมเหมือนเดิมก็ใช้ได้แล้วครับง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากมายครับผม นี่อันนี้ก็เป็นเมมเสียงนะครับ32 กิกะไบต์นะครับเป็นเสียงนกกวักนะ แล้วก็ลำโพงก็จะเป็นเหมือนเดิมครับเป็นลายพราง นี่ตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นลายพรางแบบนี้ นะ ข้างในก็จะมีแถม สายชาร์จนะครับ โอ้ย นี่ก็จะมีตัวนี้จะเป็นสายสะพายนะครับ สายสะพายตัวหนึ่ง แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นหัวสายชาร์จนะครับ สายชาร์จลำโพง แล้วก็ตัวนี้เป็นแจ็ค นะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ ถ้าจะใช้ก็ใช้แค่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เขา จะแถมแค่สายชาร์จให้นะครับ ส่วนหัวชาร์จเนี่ยเราใช้เป็นหัวชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปได้เลยนะครับ หัวอะแดปเตอร์นะครับ ก็ใช้เป็นโทรศัพท์บ้านเราเนี่ยครับ ใช้ได้เขาจะแถมแค่นี้ครับ ส่วนลำโพงอยู่ข้างในก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นลายพรางสวยๆนะครับ ตัวนี้เสียงดีเสียงแน่นแบตใช้ได้เลยครับ แล้วก็เบสดีนะครับ วิธีการเปิดก็นี่จะมีปุ่มแรกนะครับ ปุ่มแรกตรงนี้ อันนี้ถ้ากดแช่ก็เปิดเสียงนะครับ ก็เปิดลำโพง นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ
Bluetooth mode.
ถ้าเรากดปิดเราก็กดแช่อีกรอบหนึ่งมันก็จะปิดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเลื่อนเสียงกับเพิ่มเสียงนะครับ ถ้าเรากดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้แบบนี้ นี่มันจะได้ยินเสียงติ๊ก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 เนี่ยสองติ๊กแสดงว่า เราเร่งเสียงสุดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเรากดฝั่งนี้ก็จะเป็นลดเสียง เป็นเพิ่มเสียง เป็นลดเสียงนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น stop นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเรากดทีเดียวจะเปลี่ยนเสียง แต่ถ้าเรากดแช่จะเพิ่มเสียงนะครับ ใช้งานง่ายนะ ตัวนี้ ก็จะมีตัวสายสะพายให้ นี่ใครไม่อยากไปเลี้ยง คนแก่คนเฒ่าไปเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรหรือว่าเราไปต่อนกครับ นี่ใส่เกาะ เดินสะพายได้เลยนะครับ นี่แค่นี้เองครับ นี่ครับ เดินสะพายได้เลยนะครับ แต่ผมไม่เคยได้ใช้สะพายทีหรอกผมไปก็ต่ออย่างนี้แหละ แล้วก็เป็นนกนะครับ เป็นนกสตาฟ นี่ นกสตาฟงานสั่งทำนะครับ งานสวยๆเลย ไม่อัดไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะครับ การแทงลวดการอะไรก็สวยงามครับ สวยจริงๆนะ งานผมไม่ได้แบบว่าถ้าเขาสตาฟแล้ว จะเอายังไงก็ได้เอามาขายไม่เอานะครับของผมเป็นงานสั่งทำนะครับ เอาสวยไว้ก่อนครับ นะเรื่องหมานไม่หมานเดี๋ยว ให้พี่ๆนะไปหาเอาเองนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหมานแน่นอนนะครับ เสียงก็จะลงให้เรียบร้อยนะ อันนี้เป็นชุดพร้อมต่อนกกวักเลยนะครับ ส่วนคนที่ไม่อยากได้เป็นชุดพร้อมต่อคือ มีนกเองแล้วมีลำโพงเองแล้วนะครับ แต่ไม่มีคลื่นนะครับ ก็สามารถสั่งแต่คลื่นได้นะครับ คือยกชุดหรือแยกชุดก็ได้นะครับ แล้วแต่จะสั่งชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นนะครับ เอาตามสะดวกเลยนะครับ วันนี้ก็ส่งแค่2เจ้านะครับ ส่งชุดพร้อมต่อแล้วก็มี เมมเสียงกับนก1คู่นะครับ แล้วก็จะมีชุดพร้อมต่อ1กล่องนะครับ ก็จะมี2ท่านที่ส่งวันนี้ พอดีช่องผมมันปลิวไปนะครับ ใครที่ตามหาผมก็ชื่อช่องชื่อเหมือนเดิมด้วยครับ ชื่อช่างเดิบคืนหมานเหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ไปเจอเลย แต่ว่าคลิปเนี่ยอาจจะยังลงไม่ค่อยได้เยอะ คลิปน่าจะลงประมาณสัก 7-8 คลิปเนี่ยครับ ก็อย่าเพิ่งว่าเป็นช่องปลอมนะครับ อันที่จริงช่องจริงนะ ถ้าฟังจากเสียงผมเนี่ยใครที่เป็น FC ผมจำเสียงผมได้เลย เสียงผมจะประมาณนี้ครับ เสียงหล่อๆมันมาริโอเงี้ยครับนี่เป็นไง โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็พอ แพ็คของส่งลูกค้าก่อนนะใครที่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะมี ต่อนกต่ออะไรก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆการทำคืนทำอะไรก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับนะก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม